แม่ทำงานไม่มีเวลาฝากลูก4ขวบไว้กับญาติจนตาลูกเหล่ทั้งสองข้าง เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรทำไมตาถึงเหล่ทั้งสองข้างเลยล่ะ เดี๋ยวมุกมาเล่าให้ฟังค่ะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ คือเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะ มูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีออกมาเปิดเผย ถึงเรื่องราวที่อยากจะเตือนภัยพ่อแม่กับเรื่องใกล้ตัวนะคะสำหรับคุณแม่ที่มีลูกน้อยวัยเด็กนะคะ โดยได้มีเคสของคุณแม่ที่อายุวัย 26 ปี ชาวจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ได้ออกมาขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิปวีณา เธอเนี่ยมีการแจ้งค่ะว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว บางครั้งเนี่ยต้องเอาลูกชายวัย4ขวบไปฝากญาติเลี้ยง เพราะว่าเธอเนี่ยต้องทำงานหาเงินนะคะ คือความเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยเนาะ บวกกับไม่มีเวลาด้วย ก็เลยต้องเอาไปฝากญาติเลี้ยงนะคะ ต่อมาค่ะก็ได้พบว่าลูกชายตนเองเนี่ยมีอาการผิดปกติทางสายตา คือเรียกได้ว่าเหมือนสังเกตเห็นว่าตาเหล่ทั้งสองข้างเลยนะคะ จึงไปรักษาตามสิทธิ์บัตรทอง 30 บาทนั่นเองค่ะ โดยแพทย์มีการระบุว่ากล้ามเนื้อตาเนี่ยเกร็ง อาจจะเกิดจากการที่ลูกเล่นโทรศัพท์มากเกินไป ซึ่งจะต้องทำการผ่าตัดค่ะ เพื่อดึงดวงตาแล้วก็ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็มีการแจ้งด้วยนะคะว่า คุณแม่จะต้องมีการตรวจโควิดก่อนที่จะมาเฝ้าดูอาการลูกนะคะ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่าย แต่ว่ายังไงดีล่ะ คุณแม่ก็ทำงานด้วย แล้วก็เงินก็ไม่ค่อยมีด้วยนะคะ จึงขอให้ทางมูลนิธิปวีณาเนี่ยเข้าช่วยเหลือนั่นเองค่ะจากนั้นคุณปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาเนี่ยก็ได้โอนเงินไปให้คุณแม่รายนี้นะคะ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการตรวจหาเชื้อโควิดค่ะ ซึ่งก็พบว่าผลเป็นลบค่ะ ขณะที่แพทย์เนี่ยก็โอเคแล้วแหละ เห็นผลตรวจแล้วแหละ ก็จึงได้อนุญาตให้คุณแม่เนี่ยเฝ้าดูแลอาการหลังผ่าตัดได้จนกว่าจะหายดีนะคะโดยตอนนี้ค่ะ คุณแม่ของหนูน้อยวัย 4 ขวบเนี่ยก็ได้แจ้งมายังมูลนิธิปวีณาเรียบร้อยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยลูกชายตัวเองผ่าตัดดวงตาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปลอดภัยดีค่ะ ขอขอบคุณมูลนิธิปวีณานะคะ ที่ให้การช่วยเหลือครั้งนี้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งทางมูลนิธิปวีณาค่ะ ก็เห็นถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าหลายๆบ้านอาจจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งพูดได้ยากเนาะ จึงอยากออกมาฝากเตือนถึงพ่อแม่แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ให้เอาใจใส่ดูแลลูกหลานอีกสักนิดนึง อย่าเลี้ยงลูกด้วยโทรศัพท์ค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายกับเด็กได้ บางคนเนี่ยโชคดีที่มีทางรักษานะคะ แต่หากบางคนเนี่ยโชคร้ายก็อาจจะพิการไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ค่ะ หรืออาจถึงขั้นตาบอดได้เลยนะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะต้องเสียใจในภายหลังได้ แล้วก็ยังมีคนที่ทุกข์ร้อนขอความช่วยเหลืออีกจำนวนมากนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์สอนผู้ปกครองหลายๆท่านนะคะ ที่ปล่อยลูกไว้กับโทรศัพท์มือถือ บางกรณีเนี่ยเราก็เข้าใจนะคะว่าอยากให้เด็กอยู่นิ่งๆ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะพูดได้ยากค่ะ เพราะว่าเวลาไปทานอาหารหรือไปยังไงเนี่ย มันก็เห็นหลายๆคนนะคะจำเป็นที่จะต้องวางโทรศัพท์มือถือเพื่อให้ลูกดู เพราะไม่งั้นไม่มีเวลากินข้าวจริงๆค่ะ อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ หากเลี่ยงได้ก็ควรที่จะเลี่ยงค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีของบุตรหลานของท่านนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม